บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดุอาขอให้ร่ำรวย อัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกัลฮุดา วัตตุกอ วัลอาฟา วัลกีนา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อ่านอีกทีหนึ่งนะคะ ดุอาขอให้ร่ำรวย อัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกัลฮุดา วัตตุกอ วัลอาฟา วัลกีนา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ความหมาย โอ้อัลลอฮ์ แท้จริงฉันขอต่อพระองค์ ซึ่งทางนำความยำเกรง และการครองตนให้สะอาดปราศจากบาปและซินา และความร่ำรวย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย